สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ อย่างเป็นทางการอีกทีนะคะ ก็บุณย์ญานุชนะคะ หรือว่าบุ๋มนะคะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้รับเป็นตัวแทนนะคะ ของประชาชนคนไทยที่มาเล่าในมุมของเรื่องของการ collaboration นะคะ พอพูดถึงเรื่อง collaboration นะคะ หลายคนก็คงถามใช่ไหมคะว่าเฮ้ย collaboration มันหมายถึงอะไรนะคะ จะบอกว่าหลังจากที่ได้รับการติดต่อมาจากพี่เก๋นะคะ ตอนนี้แบบว่าเป็นใหญ่เป็นโตนะคะ เป็นแบบผู้บริหารไทยคมนะคะ ก็ วันดีคืนดีค่ะ ปรากฏว่าตอนที่ได้รับ topic นี้มาค่ะ เชื่อไหมคะว่าอยู่ดีลูกชายค่ะ กลับมาจากที่โรงเรียน ลูกชายกลับมาบอกว่ามามีวันนี้นี่แบบ I กำลังดีไซน์ในการ collaborate กับเพื่อนอีกห้องหนึ่งค่ะ เชื่อไหมคะว่าเด็กวัย สิบเอ็ด ขวบค่ะ เขาพูดถึงเรื่อง collaboration กันแล้ว สิ่งที่น่าดีใจตอนนั้นก็คือตายแล้วลูกเรา กำลังจะเป็น global citizen หรือเปล่า <laughs> เพราะเขาพูดถึงประเด็นเรื่องของ collaboration ซึ่งเป็น topic ที่บุ๋มก็ได้รับชวนนะคะให้มาเล่า คราวนี้หลายๆคนถามค่ะว่า เฮ้ย collaboration คืออะไร แล้วมันสำคัญแบบไหนอะค่ะ จะบอกเลยว่า หลายๆคนนะคะ หรือแม้แต่หรือหรือแม้แต่เมื่อกี้ท่านพิธีกรนะคะ ก็แนะนำบุ๋มจริงๆแล้วค่ะ บุ๋มอะ เกิดมาเป็นประชาชนคนไทยอะค่ะ บุ๋มเป็นครอบครัวปกติเลยค่ะ เป็นคนชนชั้นกลางของประเทศไทย ซึ่งน่าจะเป็น พลเมืองที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะ บุ๋มเป็นคนชนชั้นกลางปกติเลยค่ะ เกิดมาในครอบครัวลูกคนจีนนะคะ ที่พ่อเป็นพ่อค้าค่ะ ก็เลยสมัยก่อนคำว่า collaboration มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่บุ๋มมาคิดย้อนกลับไปว่า เอ๊ะแบบอะไรที่เป็นคนที่ พาเรามาถึงตรงนี้ อะไรที่ทำให้เราเป็นแบบนี้ค่ะ จากตอนที่ได้รับเชิญนะคะ จากทางทีมไทยคมแล้วก็ Voice ว่าให้เล่าเรื่อง collaboration กันบุ๋มก็กลับไปคิดเนาะว่าแบบเอ๊ะ เราจะเล่าเรื่องอะไร เชื่อไหมคะหลายๆคนนะคะเคยถามบุ๋มว่าแบบ เอ๊ะทำยังไง ถึง ดูเหมือนประสบความสำเร็จจริงๆแล้วส่วนตัวไม่เคยคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จนะคะคิดว่าตัวเองก็ยังมีมุมที่จะเรียนรู้อะไรไปอีกเรื่อยๆ หลังจากที่ ถูกชวนคุยแหละแล้วก็ถูกชวนถามว่าต้องมาเล่าเรื่องนี้ค่ะปรากฏว่าวันหนึ่งอะค่ะไปทานข้าวกับรุ่นพี่คนหนึ่ง เขาก็บอกว่าพอดีบุ๋มก็เล่าว่าเฮ้ยตอนนี้กำลังจะทำเรื่องนี้เรื่องนี้อยู่รุ่นพี่คนนั้นนะคะเขาพูดกับบุ๋มว่าเฮ้ยบุ๋มยูรู้ป่ะ ว่ายูเป็นคนหนึ่งนะ ที่มีอะไรบางอย่างที่เวลายูไปชวนใครเขาทำอะไรอะ เขาจะอยากทำด้วย เขาก็ถามว่าบุ๋มมึงมึงทำอะไรวะ ผมเอ๊ะตอนนั้นก็คิดเอ๊ะกูทำอะไรนะกูทำอะไรวะนะคะ สิ่งหนึ่งค่ะที่บุ๋มก็มาถามตัวเองกลับว่าบุ๋มทำอะไร วันนี้ค่ะจะบอกว่าหลายๆคนเนอะมักจะพูดว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่มีโอกาสในชีวิต ทำไมฉันไม่ได้โชคดีเหมือนคนนู้นคนนี้ฉันไม่ได้เกิดมาในตระกูลใหญ่ฉันไม่ได้นามสกุลชินวัตรฉันไม่ได้นามสกุลอะไรอะไรแต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะคุณสามารถสร้างมันขึ้นมาเองได้ หลายๆคนค่ะบุ๋มเคยพูดว่าคำว่าโอกาสอ่ะมันก็ มีความสะกดคล้ายเคียงกับคำว่าอากาศค่ะคุณเลือกที่จะคว้ามันหรือคุณเลือกที่จะปล่อยผ่านมันผ่านไป นะคะ คราวนี้คำถามค่ะว่าเฮ้ยอยากให้คนมา collaborate กับเราอะเราต้องทำยังไง สิ่งที่บุ๋มทำมาตลอดทั้งชีวิตคืออะไรรู้ไหมคะ บุ๋มว่าคนเราอะค่ะคุณต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าคุณนะคะเป็นคนที่เก่งเรื่องอะไรหลายๆคนค่ะมักจะรู้ว่าตัวเองอะเก่งเรื่องอะไรแต่ขณะเดียวกันหลายๆคน บางทีก็รู้นะคะแต่แกล้งไม่ยอมรับค่ะว่าตัวเองโง่เรื่องอะไร น่าจะประมาณสี่ปีก่อนนะคะบุ๋มเคยสัมภาษณ์กับ สื่อเล่มหนึ่ง เขาก็ถามว่าแบบเออคุณบุ๋มอย่างนั้นอย่างนี้บุ๋มบอกว่าเฮ้ยช่วยเขียนไปเลยช่วยเขียน headline ไปเลยว่าคนเราต้องยอมรับว่าคุณโง่เรื่องอะไร เขาบอกว่าอุ้ยเอางี้เลยเหรอพี่บุ๋มแรงไปไหมหรอเฮ้ยไม่ใช่เลยจริงๆแล้วว่าคนเราอ่ะควรจะยอมรับด้วยซ้ำว่าคุณโง่เรื่องอะไรเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ว่าคุณโง่เรื่องอะไรอะค่ะคุณจะเดินทางค่ะ ในการไปพัฒนาตัวเองคุณจะเดินทางไปหาคนที่เขาเก่งๆเฮ้ยช่วยไอหน่อยไอโง่เรื่องนี้ไออยากเรียนรู้อยู่มาทำกับไอหน่อย หลายๆคนค่ะมักจะลืมไปยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณเป็นผู้บริหารระดับสูงยิ่งคุณสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ สิ่งหนึ่งที่คุณห้ามลืมเลยก็คือ เท้าคุณต้องติดดินเสมอค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยิ่งใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วคุณลืมว่าคุณเป็นใครอะค่ะคุณจะลืมไปเลยว่าคุณต้องพัฒนาตัวเองยังไงและคุณต้องฝึกฝนตัวเองแบบไหน สิ่งหนึ่งที่ผมรู้ตัวเองมาตลอดเลยก็คือเฮ้ยฉันเก่งเรื่องนี้ขณะเดียวกันไอก็รู้มาว่าไอโง่เรื่องนี้ พอเราฝึกวิทยายุทธนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ รู้จักตัวเองก่อนใช่ไหมคะรู้จักตัวเองว่าเราเก่งเรื่องอะไรเราโง่เรื่องอะไร เท่านั้นไม่พอค่ะคุณต้องฝึกฝนวิทยายุทธนั้นค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะบุ๋มรู้เลยว่าแบบตัวเองเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยค่ะ ก็รู้จักตัวเองประมาณนึงแต่ยิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆค่ะยิ่งเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าตัวเองจริงๆแล้วเป็นคนสมองซีกขวาสุดขีดนะ คำว่าสมองซ้ายสมองขวาคืออะไรสมองขวาก็เป็นพวกแบบจินตนาการ artist เอ่อ คิดอะไรแบบบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยเก่ง แต่ก่อนเนี่ยค่ะตอนบุ๋มทำงานใหม่ๆเนาะ เวลาแบบว่าเนื่องจากตัวเองอะค่ะโตมาเรียนนิเทศศาสตร์นะคะเรียนมกรุงเทพนะคะแล้วก็ไปทำงานโฆษณา แต่ก่อนเนี่ยเป็นตัวเองเป็นคน ไม่ชอบเลขเลยค่ะ เกลียดมากนะคะแต่ก่อนแต่ไม่เข้าใจว่าอะไรคือสมองซ้ายสมองขวา แต่พอตัวเองโตขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ก็ค้นพบว่าเฮ้ยเราเป็นคนไม่ถนัดเรื่องนี้ แต่รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะเดินทางไปอ่ะมันจำเป็นต้องใช้สิ่งเหล่านี้ มันก็เหมือนคุณต้องมีเสบียงในกระเป๋าอะค่ะบุ๋มฝึกฝนวิทยายุทธนะคะจากตัวเองที่เป็นคนทำทำงานสายโฆษณามาตลอดเลย บริษัทแรกที่ทำงานก็คือบริษัท เอส ซี Matchbox ค่ะ ตลกมากนะคะ ตอนนั้นที่ไปสัมภาษณ์ เอส ซี Matchbox ก็เป็นบริษัทในเครือของกลุ่มชินวัตรนะคะบุ๋มไปสัมภาษณ์ ที่ เอส ซี Matchbox เนื่องจากว่าตัวเองอยากทำงานโฆษณา แต่พอทำงานโฆษณาไปสักพักหนึ่งค่ะ ก็ค้นพบว่าเฮ้ยเรามีภาพในหัวค่ะว่าเฮ้ยเราทำงานโฆษณาไปเนี่ยสุดทางเลยมันเป็นตรงไหน คือด้วยความที่เป็นคนสมองซีกขวาก็จะแบบค่อนข้าง visualize เห็นภาพอะไรชัดนะคะ ก็เห็นแล้วแหละว่าสุดท้ายอ่ะถ้าฉันทำงานโฆษณาต่อตำแหน่งใหญ่สุดเลยก็น่าจะเป็น Group Account Director ดูแลลูกค้าเนี่ยแหละ I ไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้น I อยากเข้าใจเรื่องของการทำธุรกิจ I อยากเข้าใจว่าคนที่ทำ business เป็นแบบไหน บุ๋มก็เลยพาตัวเองอะค่ะข้ามไปอยู่อีกธุรกิจหนึ่ง ซึ่งธุรกิจที่ต้องไปทำก็คือเป็นธุรกิจ credit card นะคะเต็มไปด้วยตัวเลขค่ะเต็มไปด้วย logic แต่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองได้ทำอ่ะมันคือการสะสมลิ้นชักในชีวิตนะคะหลายๆคนคุณอยากประสบความสำเร็จบุ๋มชอบเปรียบเทียบเรื่องนี้ค่ะว่าหลายๆคนเคยเห็นใช่ไหมคะคนไปวิ่งมาราธอนโตเกียวมาราธอนลอนดอนมาราธอนหลายๆคนเห็นบางคนโอ้โหหุ่นดีมากเลยผู้หญิงมีร่องสิบเอ็ดมีซิกแพคแต่คำถามคือคุณเคยฝึกฝนวิทยายุทธตัวเองในเรื่องเล็กๆไหม คุณเคยลองอดทนไม่กินอะไรที่คุณอยากกินไหม เวลาคุณกลับบ้านคุณเหนื่อยสุดขีด คุณเคยให้รางวัลตัวเองโดยการออกไปเดิน ออกกำลังกายไหมตื่นมาตอนเช้าแทนที่จะตื่นเที่ยงตื่น สิบเอ็ดโมงคุณเคย challenge ตัวเองไหมลุกขึ้นมาออกไปรับแสงพระอาทิตย์ เรื่องอะไรเหล่านี้ค่ะมันคือมันคือเรื่องเล็กๆที่ทำให้คุณนะคะฝึกฝนวิทยายุทธทำให้คุณแก่กล้าในเรื่องที่คุณเคยโง่หรือเคยง่อย และสิ่งที่ผมทำต่อไปคืออะไรคะ คำนี้ค่ะ คุณต้องหัดเป็นคนกล้าเห่าหาโอกาสค่ะ บุ๋มนี่เป็นเด็กที่เห่าเห่าหาโอกาสเก่งมากนะคะคืออะไรเมื่อคุณต้องการอะไรอะค่ะ โลกนี้ไม่เคยมีเรื่องบังเอิญนะคะ คุณต้องกล้าที่จะประกาศมันออกมาว่าไออยากทำแบบนี้ไอสนใจเรื่องนี้แต่ก่อนที่คุณจะกล้าเห่าหาโอกาสนะคะคุณต้องกลับไปทำสองเรื่องที่บุ๋มบอกก่อนคือคุณต้องรู้จักตัวเองว่าคุณเก่งเรื่องอะไรคุณโง่เรื่องอะไร และคุณต้องฝึกฝนมันนะคะเชื่อไหมคะว่า step ของการ สร้างโอกาสในการทำ collaboration เนี่ยบุ๋มผ่านมาหมดแล้วค่ะ มันมีหลายเรื่องในชีวิตที่ทำแบบนี้ จริงๆก็ต้องขอบคุณเวทีนี้ที่ทำให้ตัวเองได้ถอดรหัสนี้ออกมาเฮ้ยว่าเราทำอะไรที่ทำให้คนน่ะมา collaborate กับเราอยากทำงานกับเราเชื่อไหมคะหลายๆคนนะคะพยายามจะเดินไปหาคนนู้นคนนี้ว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไอทำอย่างนี้กับไอหน่อยทำอย่างนี้กับไอหน่อยแต่ เวลาที่คุณไปพูดอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมองกลับทันทีว่าอยากทำเรื่องนี้ ไอเรื่องที่เคยทำอยู่อะทำได้ดีพอหรือยัง เชื่อไหมคะเวลาคุณออกไปบอกใครว่าสมมติผมบอกเฮ้ยไออยากทำอันนี้ไออยากทำเรื่องการศึกษา ทันทีที่อยู่บอกอะค่ะ คนที่เขาฟังอยู่เขาจะมี อัตโนมัติเช็คทันทีเขาจะกลับไปมองทันทีว่าในอดีตอะคุณเคยทำอะไรที่ประสบความสำเร็จบ้าง เขาจะกลับไปเช็คทันทีว่าคุณเป็นคนแบบไหน เขาจะกลับไปเช็คทันทีว่า ไองานที่เคยทำอยู่เป็นแบบไหนนิสัยเป็นแบบไหนเพื่อนร่วมงานเป็นแบบไหนสังคมเป็นแบบไหนคุณเคยทำอะไรให้คนอื่นเขาไหม สิ่งเหล่านี้ค่ะมันคือการที่เราอะค่ะสามารถสะสมลิ้นชักในชีวิตสะสมความดีงามในชีวิตและบุ๋มบอกเลยค่ะจริงๆแล้วการทำให้คนอยากมาทำงานร่วมกับเราอะค่ะมันไม่ได้หมายถึงว่า เราไป take advantage จากเขาหรือเขามาขออะไรอะไรเรานะคะจริงๆมันคือมันเป็น relationship ที่เรียกว่า win-win เพราะถ้าเราเจ๋งพอคนก็อยากจะมาทำงานอะไรร่วมกับเรา และถ้าเขาเจ๋งพอการที่เราไปอยู่กับเขามันก็คือการเติมเต็มกันและกันเสมอ และเชื่อไหมคะว่าวันนี้ค่ะบุ๋มข้ามสายธุรกิจเลยนะคะ บุ๋มมาจากเด็กที่เอ็นไม่ติดนะคะเข้ามอกรุงเทพตอนเข้ามอกรุงเทพอะค่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเข้าไปทำไมค่ะ วันนั้นเองอะเข้าไปเพราะว่าสังคมมันบอกเราค่ะ สังคมมันบอกว่าตอนยุคบุ๋มเข้าเรียนรหัสสามแปดนะคะยุคนั้นนะคะมอกรุงเทพเนี่ยเต็มไปด้วยดาราค่ะตอนก็คิดแล้วค่ะว่าเฮ้ยคนอย่างเราเนี่ยเอ็นไม่ติด เข้ามอกรุงเทพก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ตอนเข้ามอกรุงเทพไปเรียนนิเทศอะค่ะบุ๋มก็เข้าไปเรียนโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขาสอนอะไร ตอนที่ต้องเลือกเอกคณะใดๆอะค่ะก็เลือกจากการตัด choice หลายๆทีอะค่ะกลับไปเรื่องเดิมที่บุ๋มบอกเนอะถ้าคุณรู้จักตัวเองมากพอว่าคุณรู้ว่าคุณชอบอะไร และคุณรู้ว่าคุณไม่ชอบอะไรมนุษย์หลายคนนะคะมักจะรู้ว่า ตัวเอง อาจจะชอบหรือไม่ชอบอะไร แต่เชื่อไหมคะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่จะรู้ว่าตัวเองอะไม่ชอบอะไร ถามง่ายๆค่ะวันนี้เที่ยงนี้กินอะไรดีคะ ไม่กินอะไรดีเนาะคิดไม่ออกแต่อยู่ดีบอกว่ากินอาหาร ตุรกีไหมไม่เอาไม่กินดังนั้นเองอะค่ะบุ๋มว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณรู้จักตัวเองได้มากพอก็คือลองถามตัวเองค่ะว่าคุณไม่ชอบอะไร และใช้วิธีการตัดช้อยส์ค่ะ สุดท้ายค่ะอะไรที่มันเหลือสุดท้ายอ่ะ อันนั้นแหละเราน่าจะชอบมันสุดค่ะแล้วคุณก็น่าจะทำมันได้ดีด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอย่างที่บอกว่าจากที่บุ๋มเล่าเนี่ยว่าจากเด็กที่เรียนมหาลัยบุ๋มบุ๋มจบปริญญาตรีอย่างเดียวเลยด้วยนะคะจริงๆแล้วเคยอยากเรียนต่อโทค่ะแต่ปรากฏว่าพอมาทำงานเอเจนซี่ก็ทำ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 ไปลืมตารู้ตัวมาอีกทีนึงทำงานไปแล้ว ยี่สิบห้าปีค่ะ เห็นหน้าแบบนี้นะคะจริงๆแล้วแบบทำงานมาเยอะมากนะคะก็เนื่องจากว่าไม่ได้เรียนปริญญาตรีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เรียนปริญญาโทค่ะแต่สิ่งที่เราทำแล้วก็สะสม milestone เราต่างๆนานาในชีวิตนี้ค่ะมันทำให้เรามาถึงตรงนี้และเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ที่บุ๋มได้มีโอกาสมาเป็น เอ็ม ดี เนาะอยู่ที่ YourNextU อะค่ะมันก็เป็นสิ่งที่บุ๋มทำจากการเห่าหาโอกาสเนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ทำงานตอนทำ เอ็น ซี นะคะตอนอยู่บุ๋มเคยอยู่บัตรเครดิต เค ที ซี นะคะบัตรกรุงไทยแล้วก็ข้ามมาทำเกี่ยวกับธุรกิจ entertainment นะคะแล้วก็ ข้ามมาทำที่ธุรกิจอาหารทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะมันเป็นสิ่งที่เราอะสร้างโอกาสจากตัวเราเอง จากการที่เราฝึกรู้จักตัวเองฝึกฝนว่าเราชอบไม่ชอบอะไร ฝึกฝนว่าเรา เก่งเรื่องอะไรโง่เรื่องอะไรและเห่าหาโอกาสและบุ๋มว่าสิ่งที่วันนี้เลยบุ๋มมาอยู่ตรงนี้ค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บุ๋มรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนทำงานที่บาร์บีคิวพลาซ่าค่ะบุ๋มรู้สึกว่าเฮ้ย ไอเนี่ยเป็นตัวแทนของคนชนชั้นกลางของประเทศไทยเลยอะ เนื่องจากว่าอะไรบุ๋มว่า ช่วงการที่ทำงานที่ที่บาร์บีคิวพลาซ่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเปลี่ยนชีวิตบุ๋มมากนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงวัยที่เราอะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นรู้จัก โลกกว้างมากขึ้นบุ๋มได้มีโอกาสไปเรียนหลักสูตรหนึ่งอะค่ะก็คือขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะก็ชื่อว่าหลักสูตร เอ บี ซี อะค่ะ ตอนที่บุ๋มไปเรียนหลักสูตรนั้นนะคะก็แบบเป็นความโชคดีมากนะคะได้รู้จักกับคุณ อิงนะคะตรงนั้นนะคะก็รู้จักกับอิงที่นั่นจะบอกว่าตอนที่บุ๋มไปเรียนหลักสูตรนั้นนะคะบุ๋มค้นพบเลยว่าเฮ้ย เรานี่มันเป็นคนชนชั้นกลางของสังคมจริงๆเลยว่าเพราะในหลักสูตรนั้นนะคะบุ๋มมีโอกาสไปเจอ ลูกคนใหญ่ๆในประเทศเต็มไปหมดเลย ขณะเดียวกันนะคะพอกลับไปที่บริษัท ไปเจอพนักงานค่ะเด็กเสิร์ฟคนล้างกระทะที่เขาใช้เงินเดือนละ หนึ่งพัน บาทอะค่ะ เฮ้ยเรานี่มันช่างเป็นคนตรงกลางของประเทศจริงๆว่ะ บุ๋มก็เลยเคยพูดกับที่บริษัทว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีที่ทำให้ คนในประเทศอะค่ะเขารู้คุณค่าในตัวเองหลายๆคนมักจะพูดว่าคนที่มีคุณค่าในตัวเองคือคนที่รวยไม่จำเป็นค่ะ บุ๋มรู้จักหลายคนนะคะที่แบบรวยระเบิดนะคะ รวยล้นฟ้าแต่เขาตื่นขึ้นมาเขาเคยบอกบุ๋มว่าบุ๋ม ยูรู้ป่ะ จุดตกต่ำที่สุดในชีวิตไอก็คือไอไม่รู้ว่าไอตื่นมาทำไม ขณะที่เด็กล้างกระทะอะค่ะเขารู้ความหมายชีวิตมากกว่าเพราะเขารู้ว่าเขาตื่นมาทำอะไร ตอนนั้นเองอะค่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะทำไงดีที่จะสามารถเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ได้บุ๋มว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนรู้คุณค่าในตัวเองก็คือคุณเห็นว่าคุณนะคะเกิดมาทำไม ตามสไตล์ดิฉันค่ะดิฉันต้องเสียงสั่นเสมอเขาเลยฉันพูดเรื่องนี้นะคะก็บุ๋มว่าท่อนหนึ่งอะค่ะที่ทำให้คนรู้คุณค่าในตัวเองก็คือการศึกษา การศึกษาค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้คนรู้ว่าตัวเองอะมีโอกาสในการเติบโตขึ้นไปแล้วก็ บุ๋มก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี ทำไมการศึกษาไทยอะมันถึงไม่เอื้อให้ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงได้มากจริงๆแล้วการที่บุ๋มมาเป็น เอ็ม ดี ที่ YouNextU อะก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ เป็นเรื่องที่ไอดีไซน์มาแล้วว่าไออยากจะทำสิ่งนี้ ถ้านับถอยหลังไปประมาณสี่ปีก่อนนะคะตอนนั้นบุ๋มทำงานที่เดิมด้วยซ้ำ ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับธุรกิจการศึกษาเลยอะค่ะแต่บุ๋มมาไปเรียนหลักสูตรพวก networking class เยอะไม่ไม่ไม่เยอะค่ะเรียนแค่สอง สองอันตอนนั้นก็เคยมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมหลักสูตรพวก networking class แบบนี้ มันอยู่แค่คนสามเหลี่ยมข้างบนเองอะ ทำไมมันต้องอยู่ในพื้นที่ของคนที่มีโอกาส จ่ายเงินแสนสองแสนสามแสนถึงจะได้เรียน เฮ้ย I จะทำยังไงที่สามารถทำให้สิ่งนี้ค่ะ เข้าถึงคนข้างล่างได้ บุ๋มค่ะทำ proposal ชิ้นหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ไปนำเสนอบริษัท ซี แอด ค่ะ ก็คือพี่ขวัญนะที่อยู่ในรูปอะตอนนั้นนะคะบุ๋มเคยทำโปรเจกต์อันหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า ก้อนยังบลัดแคมป์ค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับธุรกิจการศึกษาเลย เอ้ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับธุรกิจอาหารเลยค่ะ แต่รู้สึกแค่ว่างานที่เราทำอยู่เราจะมีโอกาสเติมเต็มอย่างนี้ยังไงบ้าง ตอนนั้นที่บุ๋มทำโปรเจกต์นี้ขึ้นไปเสนอค่ะ มันห่างไกลกับธุรกิจร้านอาหารมากเลยนะคะ แต่บุ๋มรู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อ I มีโอกาสตรงนี้อยู่อะ I ลองไปเสนอเขาดีกว่า จริง ๆ ตอนนั้นนะคะที่ไปเสนอก็คือพี่ที่เป็น founder ของ ซี แอด อะเขาสนใจมากเขาบอกเฮ้ยมันเป็นไอเดียที่แบบเจ๋งมากเลยนะที่ you อะจะทำโครงการบางอย่างขึ้นมา เพื่อให้เด็ก generation ใหม่ๆมีโอกาสได้เรียนรู้ในเรื่องของ soft skill แล้วก็เรื่องของตัว curriculum เจ๋งๆ ของที่บริษัทนี้มี แต่ปรากฏว่าช่วงนั้นนะคะโควิดมันมาค่ะ ดิฉันก็ต้องจร จรรีค่ะ กลับไปขายอาหารเหมือนเดิม แต่เมื่อเวลามันผ่านไปอะเชื่อไหมคะว่าสิ่งที่ผมทำทั้งหมดมา คือการรู้จักตัวเอง ฝึกฝนและพัฒนาทักษะตัวเอง แล้วก็การเห่าหาโอกาสนะคะ มันทำให้วันนี้ค่ะ บุ๋มก็ได้พาตัวเองมาอยู่ในจุดของธุรกิจที่อยากทำแล้วก็ค้นพบเลยว่าธุรกิจการศึกษาเนี่ยหรือธุรกิจการพัฒนาตัวเองอะค่ะมัน challenge มาก เราเคยอยู่ในธุรกิจที่อยู่ในอาหารปัจจัยสี่ แต่เมื่อคุณมาอยู่ในธุรกิจการศึกษาค่ะ คุณต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่บุ๋มมาอยู่ที่นี่ค่ะ บุ๋มบอกทีมเลยว่าเฮ้ยพวกเราทุกคนรู้ตัวไว้เลยนะว่า ธุรกิจนี้มัน challenge มันน้อยคนมากเลยนะ ที่ตื่นมา แล้วก็จะค้นพบว่า โอ้โหวันนี้แบบ หิวมาก หิวการเรียนรู้ หิวอยากจะกินวิชา growth mindset แทนอาหารเช้า โอ้โห เปิดไปเสร็จปุ๊บ เห็นคนพูดเรื่อง outward mindset การเข้าใจคนอื่น การตัดสิน การตัดสินปัญหาจากมุมมองของคนอื่น โอ้โห วันนี้หิวมาก ยอมควักตังจ่าย สามพัน เลยเว้ย ซื้อโพเอ็มยังไม่ได้เลยใช่ไหมคะ <laughs> พูดแล้วก็แอบแซวนะคะ เฮ้ย ไม่ซื้อดีกว่าเสื้อผ้า เก็บเงินไป train โอ้โห ผมว่ามันน้อยมาก แต่ผมว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเป็นความ challenge ที่มันน่าสนุก ถ้าเราสามารถทำให้ผู้คนนะคะที่อยู่ในประเทศไทย เขาสามารถลุกขึ้นมาเพื่ออยากจะพัฒนาตัวเอง เขายอมควักเงินเพื่อมาพัฒนาตัวเอง หรือถ้าเราไม่สามารถคุยกับคนที่อยากจะควักตังค์จ่ายตัวเองได้ เราสามารถคุยกับบริษัทได้ไหมคะ บริษัทที่อยากจะพัฒนาพนักพนักงานหรือบุคลากรในบริษัทตัวเอง เพื่อให้เก่งทั้งในเรื่องของตัว hard skill แล้วก็ soft skill ควบคู่กันไปอะค่ะ ท้ายสุดเนี้ยค่ะ บุ๋มคิดว่า สิ่งที่อยากฝากทุกคนไว้อะค่ะ สิ่งที่บุ๋มพูดทั้งหมดอะค่ะ บุ๋มทำมาเป็น tip and trick นะคะให้ทุกคนก็คือลองยิง คิว อาร์ นี้เข้าไปอะค่ะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า tip and trick ที่บุ๋มสรุปให้ เชื่อว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนแน่นอน แล้วก็ท้ายสุดอะค่ะ บุ๋มว่าโอกาสอยู่กับทุกคนเสมอ คุณลองคิดดูค่ะว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ก้มหน้าเดิน กับคุณเป็นคนที่เงยหน้า และตะโกนเพื่อหาหาโอกาสนะคะคุณคิดว่าใครจะเป็นคนที่ได้โอกาส แล้วก็มีคนอยากจะยื่นมือมา collaborate กับคุณมากกว่ากันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ